สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ มื้อนี้นะคะกะหนูกับน้องนะคะ ก็จะมาเล่าประสบการณ์นะคะ ตามที่พี่ๆ FC ขอมานะคะ ว่าอยากจะให้เล่าประสบการณ์แหน่นะคะ ว่าใหญ่มาปานนี้แล้วนะคะ ว่ามีอิหยังที่แบบว่าเฮ็ดประสบการณ์ร่วมกันมา ก็มีหลายเรื่องหลายราวนะคะ มื้อนี้ก็สิมาหาประสบการณ์มาเว้าสู่พี่ๆฟังนะคะ ว่าผ่านอิหยังกันมาแหน่นะคะ เพราะว่ากะจักปีแล้วฟาง
อิหยังจักปี
อายุ
19
น้องฟางนะคะ กะตอนนี้กะอายุ 19 ปีแล้วนะคะ เออ กูลืม กูลืม ส่วนหนูกะอายุ 22 ปีแล้วนะคะ มื้อนี้ก็เลยจะมาเล่าประสบการณ์ ให้น้องฟางเล่าก่อนนะคะ
เว้าอิหยัง
มื้อนี้กะมีไมค์น้อยนะคะ <laughs> โชว์ไมค์แล้วหนึ่ง
เว้าอิหยัง
เว้าประสบการณ์ เรื่องแบบตาอยากหัวอิหยังที่เฮาเฮ็ดร่วมกันมาตอนแต่น้อยเท่าใหญ่ก็ได้ จักประมาณเรื่องสองเรื่อง คนละสองเรื่อง อันนี้คือแบบสดๆ บ่มีเตรียมเลยนะคะ อันนี้รายการ
เออ มา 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 หนูสิเว้าเรื่องอันนี้ให้ฟัง มีมื้อหนึ่ง หนูไปขี่จักรยาน แต่กี้ขี่จักรยานบ่แข็ง ขี่จักรยานแบบว่าอ้ายนำบ้านเล่นนำกันนี่ล่ะ ตอนนี้ขี่ของเขา เขาซื้อมาใหม่บังโคลน หนูไปขี่บังโคลนหลุดออก
<laughs>
เออ ตกไฮ่นา ตอนนี้แม่เลยไล่ตีหนูเนาะ ตอนนี้มันสิเป็นแบบว่าคันแทนาเนาะ หนูก็เลย ลาวแล่นไล่หนู ตอนนี้หนูก็เลยนอนเมบอยู่คันแทนา ตอนนี้เลยมีแม่ใหญ่อันหนึ่งมาเห็นว่า อุ้ย คือไปนอนอยู่คันแทนั่นน่ะ แม่หนูก็เลยเห็น แล้วก็เลยแบบว่าหนูก็เลยฟ้าวแล่นไปเลย
อันนี้เป็นอีกประสบการณ์
เออ นอนเมบอยู่ไฮ่นา
เอาอีกเรื่องหนึ่งว่าอีกเรื่องหนึ่ง
ว่าเลย
อ่ะ เดี๋ยวจะสลับกันเว้านะคะ ต่อไปอันนี้เป็นเรื่องของหนูนะคะ ก็คือว่าแต่กี้ เอาเรื่องหยัง อ๋อ แต่กี้ หนูจำได้แล้ว เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบว่าโคตรฮาเลยนะคะ พี่ๆทุกคน เพราะว่าแต่กี้ก็คือจั่งแม่หมู่หนูสองคน แม่หมู่หนูนะคะ ใช้ให้ไปเอารถยู้เนาะ รถยู้น้ำนะคะ ใช้ให้ไปเอา แล้ว <laughs> หนูกับน้องนะเป็นคนแบบว่ามักความบันเทิงจั่งซี้แหมคะ มักเล่นโน่นเล่นนี่เนาะ หมู่หนูยู้ไปสุดแฮง <laughs> ยู้แบบว่ายู้รถยู้ไปสุดแฮงเลยนะคะ ทีนี้ล้อหลุด <laughs> เป็นรถยู้เพิ่นนะคะ บ่แม่นรถยู้หมู่หนู เฮาเฮ็ดจั่งใดก่อนตอนนั้น
กูเป็นผู้นั่ง มึงเป็นผู้ยู้
อ๋อ แต่ อ๋อ หนูเป็นผู้ยู้ น้องหนูอะเป็นผู้นั่ง แม่นบ่
<laughs>
แล้วทีนี้มันก็เลยล้อหลุด แล้วล้อมันเลยตกไฮ่นา
ล้อแล่นอุลุนอุลุนอุลุนลงไฮ่นา
บัดนี้ก็เลยแบบว่าถูกด่าเนาะ ตอนนั้น เฮาก็ถูกด่านะคะ ถูกด่านะคะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบว่าฮานะคะ แบบว่าฝ่าฟันกันมานะคะ อีกเรื่อง อีกเรื่องเว้าเลย ยกตัวอย่างอีกเรื่องเลย เว้าเลย
มื้อนั้นเฮาเป็นหยังเกาะวะ
ตอนใด
มื้อ อั่น ตอนที่ อั่น เฮาถูกอีแม่ไล่ตีแหม อั่น เฮาไปนอนอยู่สระน้ำ <laughs>
อ๋อ คือจั่งเฮ็ดอิหยัง เฮาเฮ็ดอิหยังสักอย่างนี่ล่ะ คือจั่งแบบว่ามื้อนั้น หมู่หนูเฮ็ดอิหยังกันสักอย่างนี่ล่ะค่ะ แบบว่ามีแนวเฮ็ดอยู่ค่ะ แต่ว่าจำบ่ได้ว่าเฮ็ดอิหยังเนาะ คือจั่งเฮาเฮ็ดอิหยังผิดนี่ล่ะ เฮาเฮ็ดแก้วแตกบ่ เฮ็ดกระจกแตก หรืออิหยังสักอย่างนี่ล่ะ เออ น่าจะแม่น น่าจะแม่นเฮ็ดกระจกเรือนแตกนี่ล่ะ แล้วมันบ่แม่นกระจกเรือน กระจกตู้โทรทัศน์แตก แล้วทีนี้ก็เลยแบบโดนด่า แล้วทีนี้น้องหนูอะ <laughs> มันไปงัดออมสินมา <laughs> เว้าดู ไปงัดออมสินมา แล้วก็ไปนอนอยู่สระน้ำ สระน้ำก็สิมีซุมผือเนาะ เป็นผือเป็นไหลน่ะแหม เฮาก็ไปหามาเป็นกิ่งบักพร้าว หนูกับน้องก็ น้องหนูมันก็ไปลากมา <laughs> แล้วก็ซื้อน้ำโค้ก น้ำโค้กสมัยแต่กี้ก็เป็น
โค้กบิ๊ก โค้กบิ๊กขวดละ 10 บาท
ขวดละ 10 บาท โค้กบิ๊กนะคะ แต่กี้ก็ซื้อขนมมาบักหลายเลยเนาะ ฟางเนาะ
เออ มีเงินบักเยอะเลย
เยอะตัวไปทุบออมสินมา แล้วทีนี้ก็เอามาเฮ็ด เอามากิน เอามาหยัง เอามาเตรียมเสบียงกินเนาะ แล้วเฮาก็เว้ากันว่าเฮาสินอน <laughs> นอนอยู่หั้น แล้วแบบว่าน้องหนูมันก็ว่า เปีย เฮาบ่ต้องเมือดอก เฮานอนอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวไปหักไม้มาก่อน <laughs> แล้วก็ไปหาพวกใบไม้มาฮอง แล้วก็พากันมานอนเล่นอะ แต่ว่าค่ำเฮาก็เมืออยู่เด้เนาะมื้อนั้น
เมือ
อีกเหตุการณ์หนึ่ง อีกเหตุการณ์หนึ่ง
ตอนไหนล่ะ บ่รู้
ก็จั่งมีหลายอยู่เด้ตอนน้อยๆ เฮาน่ะ
จำบ่ได้ว่ะ
เอาเว้าอีกเหตุการณ์หนึ่ง
จำบ่ได้
มีหยังเว้าอีกบ่ล่ะ
กูก็น้อยเนาะสู
เป็นหยังเกาะ
หัวน้อย จำบ่ค่อยได้
หมดแล้วนะคะ น่าสิหมดแล้วนะ อุ้ย เหตุการณ์อันนั้นก็แม่นเด้ ตะกี้แหม เว้าเหตุการณ์อันนั้นดู อันเปียผมอยู่แล้วรถบ่ขับ
เออ
อันนี้แบบเหตุการณ์แบบบ่เคยเว้าที่ใดมานะ
หนูสิบอกให้ฟัง
เว้าในเฮือนเฮาเนาะ
ตอนอยู่ ป.ใดวะ ป.5 หรือ ป.6 นี่ล่ะ แม่หนูก็เปียผมอย่างงามให้หนูไปโรงเรียนเนาะ ยามเช้าแหม ตอนนี้ อั่น รถรับส่งมาเนาะ จั่งใดว่าสิก้าวขึ้นรถ จั่งใดแล่นหนีแหม
มาแต่เช้า มาแต่จักโมง
เออ มาแต่ 6 โมงพู้นน่ะ
โรงเรียนก็ประมาณ 8 โมง ว่าจักว่าเพิ่นสิพาเฮาฟ้าวไปไสเนาะ
อีหลี กำลังสิย่างไป ก้าวขึ้นจั่งใดบึ้นหนีแหม
หลังจากมื้อนั้นมา
ก็เลยบ่ขี่อีกเลย
รถคันนั้นบ่เห็นเฮาอีกเลยเนาะ
แม่น
เฮาย้ายรถทันทีเลยเนาะ ขึ้นรถคนอื่นไปเลย <laughs> อันนี้ก็แบบว่าเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่มานะคะ ปิดคลิปเลยค่ะ ปิดคลิปเลย
ปิดไหม
หมดแล้ว เหตุการณ์กะมีส่ำนี้นะคะ ประมาณสี่เรื่อง สี่เรื่องบ่
เออ
สี่เรื่องนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ พอได้หัวนะคะ กะถ้ามักกะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้หมู่หนูนำนะคะ เดี๋ยวไว้มื้อว่างๆ หมู่หนูก็จะมาเฮ็ดคลิปใหม่อีกนะคะ จะมาเฮ็ดคลิปสนุกๆ ให้พี่ๆ ทุกคนเบิ่งอีกนะคะ กะฝาก ฝาก ฝาก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
อ่ะ หมดแล้วค่ะ <laughs> กะขอบคุณหลายๆ นะคะ กะขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย